สวัสดีครับ ผม ในฐานะหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ คลองลานที่คลอง2คลองน้ำไหลนะครับ อยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ มาท่องเที่ยวน้ำตกช่วงนี้น้ำตกของคลองน้ำไหลนะฮะ ช่วงนี้ น้ำ กำลังเยอะนะครับ แล้วก็ที่น้ำตกคลองลานน้ำก็เริ่มเยอะเหมือนกันตรงนี้ที่ผ่านมามีฝนตกลงมานะครับ ทำให้น้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วอยากจะเชิญชวนท่องเที่ยวที่เข้ามาในอุทยานแห่งชาติคลองลาน หรือน้ำตกคลองน้ำไหลก็ดีนะครับ ก็ ให้ช่วยรักษาเกี่ยวเรื่องระยะห่างนะครับ เรื่องระยะห่างเรื่องการป้องกันเกี่ยว โควิด-19 นะครับ เว้นระยะห่างสวมแมสเข้ามาในท้องที่นะครับ แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดในท้องที่ของเราด้วยครับครับผม
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised if you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me.